สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระหว่างก้าว podcast Step of Life วันนี้มาพบกับลูน่าเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงในเรื่องหัวข้อในส่วนของความสุขต่อเหมือนเดิมค่ะ ความสุข part ในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยสรุปกันในเรื่องของเส้นทางสู่ความสุขในเชิงของวิทยาศาสตร์และการปฏิบัติค่ะ โดยส่วนมากแล้วทุกๆคนเนี่ยย่อมเดินทางเพื่อตามหาความสุขกันใช่ไหมคะ ลูน่าก็เช่นกันค่ะ วันนี้ลูน่าไปค้นหาข้อมูล แล้วก็ไปสรุปเส้นทางความสุขในคู่มือฉบับระหว่างก้าวมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ ในเส้นทางวิทยาศาสตร์และการปฏิบัติเส้นทางสู่ความสุขเนี่ยจะใช้ในข้อมูลส่วนของจิตวิทยาเชิงบวกค่ะ ที่ได้นิยามความสุขและปัจจัยส่งเสริมไว้อย่างครอบคลุม รวมทั้งผสมผสานภูมิปัญญาของโบราณเข้ากับระเบียบวิธีทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เพื่อทำความเข้าใจว่าอะไรที่ทำให้มนุษย์มีชีวิตที่น่าพอใจ แล้วก็สามารถเติบโตเจริญงอกงามได้ เรามาพูดคุยกันในส่วนของบริบททางประวัติศาสตร์แล้วก็ปรัชญาของความสุขก่อนกันเลยนะคะ เพราะว่าความสุขเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเติบโตแล้วก็มีมาเนิ่นนาน เรามาศึกษากันว่าเขามีประวัติศาสตร์และปรัชญาที่พยายามค้นหาแล้วก็ศึกษามาเนิ่นนานแล้วเหมือนกัน การแสวงหาความสุขเป็นเป้าหมายของมนุษย์มาอย่างยาวนาน และเป็นหัวข้อที่นักคิดนักปรัชญาและศาสดาทั่วโลกได้พยายามหาคำตอบ จิตวิทยาเชิงบวกมีรากฐานมาจากแนวคิดเหล่านี้เช่นกันนะคะ มาดูของในส่วนของปรัชญากรีกโบราณก่อน ในเรื่องของมีแนวคิดเรื่องชีวิตที่ดีค่ะ The Good Life มีที่มาจากของอริสโตเติล ซึ่งเชื่อว่าความสุขนะคะ หรือว่ายูไดโมเนีย มาจากการใช้ชีวิตอย่างมีเหตุผล แล้วก็มีคุณธรรมค่ะ ขณะที่ลัทธิสโตอิก เชื่อว่าความสุขเกิดจากการที่ใช้ความคิดที่เป็นกลาง แล้วก็มีเหตุผล ในส่วนของคำสอนทางศาสนา อ่า ศาสนาต่างๆเนี่ยก็ได้เสนอแนวทางสู่ความสุขไว้เช่นกัน เห็นไหมคะ มันมีมาดั้งเดิมแล้วก็ยาวนานแค่ไหน เช่น ศาสนาพุทธสอนว่าชีวิตเนี่ย ชีวิตที่เป็นทุกข์ซึ่งเกิดจากการยึดมั่น และการปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด จะช่วยกำจัดทุกข์ และนำไปสู่ความสุขที่แท้จริง ในขณะที่ศาสนาอื่นๆ มองว่าความสุขมาจากการปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้า ไม่ว่าจะศาสนาใด ก็มีเส้นทางที่จะเดินไปสู่ของความสุขเช่นกัน โดยที่มีคำสอนหรือมีศาสดาเป็นผู้ปฏิบัตินำทางนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ในส่วนของจิตวิทยามนุษยนิยม ในศตวรรษที่ ยี่สิบ ค่ะ นักจิตวิทยาอย่างอับราฮัม มาสโลว์นะคะ เป็นชื่อที่คุ้นเคยไหมคะ ชื่อที่โด่งดังมาก ได้วางรากฐานให้กับจิตวิทยาเชิงบวก โดยให้ความสนใจกับศักยภาพและความสุขของมนุษย์ แทนที่จะมุ่งเน้นไปที่การรักษาโรคเพียงอย่างเดียว นิยามของความสุขในทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาเชิงบวก ในส่วนนี้นะคะ ก็สร้างนิยามที่มีการทำวิจัยมามากมายเลยค่ะ ในส่วนของจิตวิทยาเชิงบวก ก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ไม่นานมานี้นะคะ โดยดอกเตอร์มาร์ติน เซลิกแมน ด็อกเตอร์เนี่ยได้เปลี่ยนจุดสนใจของจิตวิทยาจากการศึกษาความเจ็บป่วยทางจิตใจนะคะ มาสู่การศึกษาปัจจัยที่ทำให้บุคคลแล้วก็ชุมชนเนี่ยเกิดการพัฒนาให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น มาสู่ทฤษฎี ทฤษฎีของความสุข PERMA ดอกเตอร์เซลิกแมนได้เสนอทฤษฎี PERMA ที่ใช้ในการศึกษาจากการเจ็บป่วยเนี่ยค่ะ แบ่งเป็นองค์ประกอบห้าประการที่เปรียบเสมือนกับเสาหลักของความสุขและสุขภาวะที่ดี เรามาดูกันนะคะว่า PERMA เนี่ยเป็นตัวย่อนะคะ P E R M A มาดูตัวที่หนึ่งก่อนนะคะ ตัว P ค่ะ ย่อมาจาก positive emotion หรืออารมณ์ทางบวก ขยายความว่าการที่การที่เรามีความรู้สึกที่ดีค่ะ เช่นความสุข ความหวัง ความพึงพอใจ และความรัก อารมณ์ทางบวกเหล่านี้จะช่วยให้เรามองโลกในแง่ดี แล้วก็ยังส่งต่อไปยังผู้อื่นได้ ตัวย่อตัวที่สอง ตัว E ค่ะ E ย่อมาจาก engagement คือการมีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมหมายถึงการที่รู้สึกผูกพัน แล้วก็จดจ่อกับกิจกรรมที่ทำ จนเกิดสภาวะที่เรียกว่าความลื่นไหลหรือ Flow ซึ่งเป็นสภาวะที่ดื่มด่ำกับกิจกรรมจนลืมเวลาแล้วก็ตัวเองเลยล่ะค่ะ ตัวย่อตัวที่สามนะคะ R ค่ะ ย่อมาจาก relationship หรือว่าความสัมพันธ์ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม ความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัว เพื่อน และคนรอบข้าง จึงเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญอย่างยิ่งต่อความสุข ตัวต่อมาค่ะ ตัว M M ย่อมาจาก meaning แปลว่าความหมาย การรู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยมีเป้าหมายและเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตนเอง การทำเพื่อผู้อื่น หรืออุทิศตนเพื่อสังคม สามารถสร้างความสุขและความหมายในชีวิตได้ เพราะฉะนั้นความหมายจึงเป็นส่วนหนึ่งของความสุข ตัวสุดท้ายค่ะ ตัว A accomplishment แปลว่าความสำเร็จ หมายถึงการที่เราประสบความสำเร็จ การบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ มันจะทำให้เกิดความภูมิใจ และความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง มาดูความปัจมาดูในเรื่องของปัจจัยที่ส่งเสริมความสุขตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะ งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ระบุปัจจัยหลายอย่างที่มีอิทธิพลต่อความสุข ในส่วนของปัจจัยเนี่ยก็เป็นของดอกเตอร์เหมือนกัน โดยปัจจัยของความสุขเนี่ยแบ่งสูตรออกเป็น ห้าสิบ สิบ แล้วก็ สี่สิบ ในเป็นอัตราส่วนของ หนึ่งร้อย เนี่ยนะคะ แบ่งเป็นสูตร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่สิบ จากการวิจัยตัวนี้นะคะ ถูกกำหนดโดย งานวิจัยของคุณซอนยา ลูเบอร์มอสกี้นะคะ ปัจจัยที่กำหนดระดับความสุขของคนเราเนี่ย แบ่งเป็นสามส่วน ตัวที่หนึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากพันธุกรรมค่ะ Genetic set point เราแต่ละคนมีขีดตั้งความสุขที่เป็นค่าพื้นฐาน ติดตัวมาแต่กำเนิด สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากสถานการณ์ภายนอก circumstance ค่ะ เช่น ความร่ำรวย ชื่อเสียง หรือว่ารูปลักษณ์ภายนอก ซึ่งมันมีผลต่อความสุขน้อยกว่าที่เราคิดนะคะ การวิจัยให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผลสรุปออกมานะคะ ส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากพฤติกรรมและความคิดที่ตั้งใจทำ Attentional Activity นี่คือส่วนที่เราสามารถควบคุมแล้วก็พัฒนาเพื่อเพิ่มความสุขได้อย่างยั่งยืนนะคะ นี่คือปัจจัยที่กำหนดความสุข ส่วนที่สอง ความสัมพันธ์ทางสังคม ความสัมพันธ์กับสังคมเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ มาถึงงานวิจัย งานวิจัยเล่มเดิมที่เคยใช้ใน อี พี ก่อน งานศึกษาการพัฒนาผู้ใหญ่ของ Harvard ค่ะ Harvard Study of Adult Development เป็นงานวิจัยที่ยาวนานที่สุดในโลกที่ใช้เวลาเกือบ แปดสิบ ปี สรุปอย่างชัดเจนว่าความสัมพันธ์ที่ดีคือหัวใจของชีวิตที่มีความสุขและสุขภาพที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดียังไงก็เป็นเลิศมีชัยชนะเหนือกว่านั่นเองค่ะ ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ช่วยปกป้องร่างกายและสมองค่ะ คนที่พึงพอใจในความสัมพันธ์ของตนเอง ตอนอายุ ห้าสิบ ปี จะมีสุขภาพดีที่สุด ตอนอายุ แปดสิบ ปี และช่วยชะลอความเสื่อมของสมอง ชะลอความเสื่อมของความจำ ใครที่กำลังมีมีนอายุในช่วง ห้าสิบ ปีเนี่ยนะคะ จะมีโอกาสที่ควรจะรีบสร้างโอกาสความสัมพันธ์ที่ดีให้กับตัวเอง ความสัมพันธ์ให้กับสังคม จะสังเกตเห็นว่าโดยส่วนมากอะค่ะ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็จะมีความคงตัวที่ ห้าสิบ ปีเนี่ย จะมีความสุขในชีวิต แล้วก็รู้สึกเฮลตี้กว่าเมื่ออายุประมาณ แปดสิบ ตอนนี้ ค่าเฉลี่ยอายุของ ของประชากรเริ่มสูงขึ้นแล้วนะคะ มาดูอันตรายค่ะ อันตรายของจากการวิจัยนี้เขาบอกว่า ความโดดเดี่ยวเป็นพิษ ในเมื่อความสัมพันธ์คือ the best ความโดดเดี่ยวเป็นพิษค่ะ คุณโรเบิร์ต วาดิงเกอร์ ผู้อำนวยการโครงการวิจัยกล่าวว่า ความเหงาฆ่าคนได้ มันมีอานุภาพเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่หรือการติดสุราเลยนะคะ อ่า กลไกที่สาม อีกส่วนหนึ่งค่ะ กลไกทางชีววิทยาค่ะ อันนี้นี่ อ่า เพื่อนๆคงได้ยินมาแบบว่าช่วงนี้กำลังเป็นกระแสเลยนะคะ ฮอร์โมนแห่งความสุขค่ะ ฮอร์โมนแห่งความสุขมาจากกลไกทางชีวิ ชีววิทยาเนาะ <laughs> ชีววิทยาที่ ที่แบบว่า เออ เราได้ยินบ่อยๆ แต่ว่าเราควรจะรู้ความหมายมัน มันเป็นอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์ แล้วเรา ถ้าเราพูดถึงสิ่งนี้เราจะรู้สึกว่าอินไปกับมันเนาะ แล้วมันเป็นอะไรที่เชื่อถือได้ ร่างกายของเราผลิตสารเคมีที่ช่วยส่งเสริมความรู้สึกดีๆค่ะ ซึ่งเรียกว่าฮอร์โมนแห่งความสุข Happy Hormone แบ่งเป็นอะไรบ้าง มาดูกัน ชื่อที่คุ้นเคย ตัวที่หนึ่งค่ะ โดปามีน โดปามีนจะเกี่ยวข้องกับความพึงพอใจและระบบการให้รางวัลของสมอง ใครที่ติดโดปามีนอยู่ <laughs> ความพึงพอใจแล้วก็รางวัลนะคะ มันมีความสุขเนาะ ตัวที่สองค่ะ เซโรโทนิน ช่วยควบคุมอารมณ์ การนอนหลับ แล้วก็ความอยากอาหารเนาะ ออกซิโตซินค่ะ หรือฮอร์โมนแห่งความรัก สำคัญต่อการสร้างความผูกพัน แล้วก็ความไว้ใจ ตัวที่สี่ ออกซิโตซิน อ้อ ขอโทษทีค่ะ เอนโดรฟินค่ะ เอนโดรฟินเป็นยาแก้ปวดตามธรรมชาติของร่างกายเลย ตัวนี้หลั่งออกมามากเมื่อออกกำลังกายนะคะ หรืออีก peak หนึ่งก็คือเมื่อเผชิญกับความเครียดเนาะ ความเครียดในระดับที่เหมาะสมนะคะ จะกระตุ้นให้เกิดการหลั่งเอนโดรฟินนะคะ หรือน่าจะเป็นความ อ่า เผชิญความเครียดในระดับที่ ที่เรียกว่าจดจ่อหรือว่าตั้งใจมากกว่า ตรงนี้มันทำให้เอนโดรฟินหลั่ง แล้วก็มีสมาธิในการจดจ่อกับการทำงานอะไรประมาณนี้นะคะ เราสามารถกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนเหล่านี้ได้ผ่านกิจกรรมต่างๆเนาะ โดยรวมนะคะ ฮอร์โมนตัวนี้เนี่ย ฮอร์โมนสี่ตัวเนี่ย มันสามารถหลั่งออกมาได้พร้อมๆกันนะคะ ร่างกายของเราทำงานเป็นอัตโนมัติหลายส่วน มันไม่ได้แยกว่าทำอย่างหนึ่งจะออกมาแค่อย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถทำหลายอย่างได้พร้อมๆกัน เพราะบางครั้งเนี่ยเราทำหลายอย่างพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายที่ฟังเพลงไปด้วย การมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน หรือการทำสมาธิที่ฟังเพลงไปด้วยเนาะ อ่า การกระตุ้นนะคะ โดยรวมง่ายๆในชีวิตประจำวันเลย การออกกำลังกายอย่างที่แจ้งไป การรับแสงแดด การหัวเราะ การทำสมาธิในแบบต่างๆที่ถูกจริตกับเรา การนอนหลับให้เพียงพอ แล้วก็การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงนะคะ มาถึงแนวทางปฏิบัติเพื่อเพิ่มความสุขค่ะ Positive Psychology Intervention จิตวิทยาเชิงบวก ได้เสนอแนวทางปฏิบัติที่ผ่านการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าช่วยเพิ่มความสุขได้ มีอะไรกันบ้างมาดูกัน ตัวที่หนึ่งค่ะ การแสดงความกตัญญู Gratitude กตัญญูกับอะไรบ้าง ที่แบบว่า กตัญญูแล้วก็กำลังเป็นเทรนด์ในตอนนี้ก็คือการสร้างความกตัญญูขอบคุณกับตัวของเรา เคยได้ยินไหมคะ Gratitude Journal การจดบันทึกสิ่งที่รู้สึกขอบคุณจะช่วยเพิ่มความสุขและลดอารมณ์ด้านลบ เขียนขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้เราแบบว่าเป็นเราในวันนี้ทุกๆอย่าง เขียนได้เลยคิดอะไรออกเขียนให้หมด ทุกๆอย่างมันก็จะเหมือนการรีวิวกลับไป อ่า กระตุ้นความสุขที่เรามีอยู่ให้หลั่งออกมาเรื่อยๆ ความสุขไม่มีวันหมด การทำ Gratitude เนี่ยมันก็จะเป็นการ กลับไปกระตุ้นความสุขเดิมที่เราเคยมีให้ออกมาอีกเนาะ ตัวที่สองวิธีการก็คือการมองโลกในแง่ดีค่ะ Optimism การฝึกมองอนาคตในแง่ดีและเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองนะคะ ก็จะเป็นการฝึกมองในแง่ดีที่ทำได้ง่ายๆ เหมือนจะง่ายนะ แต่ลองฝึกดู แค่ฝึกมองก็เริ่มง่ายแล้วเนาะ ตัวที่สามค่ะ วิธีที่สาม การฝึกสติ การฝึกสตินะคะ หรือ mindfulness การฝึกการจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะค่ะ จะช่วยลดความวิตกกังวล และความคิดฟุ้งซ่าน ซึ่งมักนำไปสู่ความสุขที่ลดลง ลดความวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ลดการฉุดดึงกับอดีตที่ผ่านมา ต่อไปคือการตั้งเป้าหมาย สิ่งที่ทำได้นะคะ นี่อยู่ข้อ ข้อที่สิ่งที่เราทำได้นะ การตั้งเป้าหมาย ที่มีความหมายด้วยจะทำให้เรามีความสุขได้อย่างไร การมีเป้าหมายที่สามารถทำได้จริง ทั้งในระยะสั้นและยาวจะช่วยสร้างแรงจูงใจและความรู้สึกสำเร็จ แค่เริ่มตั้งเป้าหมายเราก็เริ่มมีความสุขแล้ว สุดท้ายมาสู่การปรับตัว ทางความสุขกัน การปรับตัวทางความสุขเนี่ย เคยได้ยินไหมคะ Hedonic Hedonic Treadmill กงล้อแห่งความสุข เพราะฉะนั้นเรามาสร้างการปรับตัวความสุขคือ Hedonic Adaptation มนุษย์มีแนวโน้มที่จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ และกลับสู่ระดับความสุขพื้นฐานของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย นี่คือเหตุผลว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ภายนอกจึงมีผลต่อความสุข ในระยะยาวน้อยกว่าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและความคิดจากภายใน โดยสรุปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย จิตวิทยาเชิงบวกมองว่าความสุขเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอคอย แต่มันเป็นสิ่งที่สามารถสร้างขึ้นได้ จากการฝึกฝนความคิดของเรา ฝึกฝนการกระทำ และที่สำคัญที่สุดคือการลงทุนในความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เป็นการผสมผสานระหว่างการทำความเข้าใจนะคะ ระหว่างชีววิทยาร่างกายของเราและจิตใจของมนุษย์ เข้ากับการสร้างเงื่อนไขที่เหมาะสม ก็จะทำให้เราพบกับความสุขที่งอกงามในแบบที่เราเป็นได้ จากเส้นทางแห่งความสุขที่ ลูน่าได้ศึกษาแล้วก็ไปอ่านมาจากหลายๆ reference เนี่ย มาเป็นคู่มือเส้นทางแห่งความสุข ที่เราสามารถนำลองนำไปปฏิบัติกันดูนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ ใน อี พี หน้านะคะว่า อ่า ความสุขของเราในแบบอื่นเนี่ย มีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง หวังว่าเส้นทางของความสุขที่เราไป รวบรวมข้อมูลมาเนี่ย จะเป็นไกด์นะคะ ที่เราจะใช้ในระหว่างก้าวของชีวิตของเรา ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังมาจนจบรายการในวันนี้ ถ้าบทความแล้วก็ข้อมูลเนี่ย เพื่อนๆเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดี สามารถแชร์แล้วก็ส่งต่อนะคะ ให้กับคนที่เรารัก เพื่อที่จะอาจจะเป็นข้อมูลที่ทำให้เขาเนี่ยนำไปใช้ได้ แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ เพื่อที่เราจะได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆ และเติมเต็มเติบโตไปกับระหว่างก้าวด้วยกันนะคะ